สวัสดีครับอ่าโอ้ผมเกมอะไรอ่าคอนิกโมเมนต์ครับกับภารกิจในคืนเิวิชั่นสองหนึ่งสี่หกแล้วนะแลง,ง์กิ้งอะมาครับลุยเล่นได้หรือเปล่าปิดฟอลล์เลอร์ครับปิดปีเต์เช็คมไม่ค่อยชอบเลยปีเตอ์เช็คฝึกฟิตติกอโลมาิรนี่มาแทนปุโยครับ เปลโลมาแทเบล่าเบสเซ่แทนยนครับกิปเตนโนกับตอเล่ล้กันฟิตนี่โอเคเจอมันลิดนะจะดูทีมฮอตสวยมึงนะกลัวตัวเนี้กนละัวตัวเนี้ตัวเนี้โอดมากเลยนะ ฮัลลิเคนมาครับนนหน่วงนิดนึงอหเวลาอัดคลิปมึงชอบหน่วงนะยิงเลยได้ไหมตอเลสยิงเลยดีกว่า,อาวของไงเดฟซ์เอาไซคอลล์ติดบอลครับ ไปอีกตึงเล,ล่ะผมอะึบยกปงไปโอ้ยฟันโดอรตอลเลสเนีน่ลูกถีบคันโตนา่ามาแล้วครับในมือตัสูลครับฟันโดอรตอรเลสโอเคกระโดดทีบเนี่ยโคตเถือน to a defender insight he had all the time in the world. In That's just God a great finish, but it's down to very clever moving. You can see this has been obviously worked done on the training ground. He knew exactly where he wanted the ball and <that> it all came good. Okay, okay, okay. Okay. Okay, okay. Okay. Barcelona heads first. Lea. It is a truly precious win. ไ kind of ปครับลำพาดตอเลสวิงว่งวิง่งวิ่งโอ้โหเราจะเล่นทันกันเหรอลำพาดกับตอเลสนะตอนสมัเชลซีนะเอาไปฟังใหม่โดไปครับไม่ถึง เ,เปโลคิตโนโดเโลโ,โ,โ้ติดเมสซี่ครับจะโดนตัวละเลี่ยเดียวาคาร์ลอสแล้วกาเลียดีวาาาาดวา วิโอดอไปครับโอ้โหไม่ถึงครับไอีทีตอเลสตอเลสโดโดโอ้โหปิวเลยโดอะไรวะโดนกระแทกปิวเลยตอเลสปั่นของโค้ง โดยิงเอาติดบอลครัปูออกหลังไปครับอย่างนี้ลุกเตะมุมนะเขาหัวใครไหม <c oughs> ไม่ถึง <c oughs> มิสซี่โอ้ยติ้กองหลังตัวนี้อ่านไม่ออกนะชื่ออะไรไม่รู้ <c oughs> หลายรอบแล้วบอลเลสยิงเลยดีกว่าโอ้ยหลุดเกาะออกไปครับปอเลสมันบางไงต้องรีบยิงโดนกระแทกเดี๋ยวกปิวแต่ไม่ได้ยิงเมซี่ปึ๊บเดี๋ยวมันทัดโอ้โห ชิพาละจะโดนตัวแล้วครับกูตีตียังไงกูตีเอ้ยเอ้ยโอเคพี่ได้เช็ค,คได้เช็คโคตรเฟีเ้ยวเลยคาร์ลโอเคครับหมดครึ่งแรกครับนำยิงหนึ่งประตูต่อฟูรับโอ้กับไอคน,นิีกโมเมนต์โอ้ยิงหกเลยวะ่ะยิงหกเขากอบฟรี่ะ เกมเราเป็นต่อยเห็นแล้วปรับแผนไหมไม่ปรับไม่ปรับกำมังนะครับแกบวยคอนจิผาแล้ว <Okay. S 1> <One. S 2> ่ะโอเคเบเคน ดติดป่ะลอดลง okay. ไปครับโอเคไปครับอินเนตาโดโดแล้วโดโดโดยิงโอ้ยติดเอ้ยิงไม่ดีลำพาร์โอ้ยสองประตูตะศูนครับแฟงลำพาร์ตายเน้นเน้น แต่คนนั้นจะปรับแผนแล้วล่ะสู้เราไม่ได้แผ่นนี้ปรับอะไรไมพี่เข็นอับ,บเขียนใครบ้างรีเคนออกครับเรนิตลองมา Someone renowned for his pace and those darting little runs, but also for being a very good ball carrier as well. They want to add more dynamism to that front line. Barcelona a of goals without reply. It's 2-0. The turning of the comes to mind, Peter. They've got them where they want them. Delco, hey, hey, okay, to the check No, no, check ีผมแม่งก็ชอบนะพี่ดิเชคดูแม่งหลุดหลุดเค okay, หลุดกรอบไปอไรนะอันนี้ใครกลวนไปเฮโดครับพี่ดิเชคไม่ถึง The ออ้ยหลุดเลยเหรอหลุดเลยเหรอออ้อยหนึ่งประตูต่อสองจิบผาแล้วต่อเลสโอ้โหกระแทกไม่อยู่เลยครับโกลนโดตอ่ดเอเลสไม่เป็นไรออกมาไปจิบผ่านแ อ,อะไรวะโอเค They quick here. Time. ไปดีครับเมซี่เมซี่เม,ซ,มซี่ปัน่นคุ้งโค้งดยิงอ้ยตอเลสโอ้ย สามประตูตอนหนึ่งครับโอ้โหแฟงลำผาดใช่ไหมใช่ลำผาดไหมเมอกี้ขอยืนตรงนี้ได้จะลำผาดครับฟังงนี้ใช่ป่ะเนี่ยพอลำผาดยืนฝั่งนี้ไงยิงขวาอะไรครับพี่ต้องไม่ปรับก็แผนเดิมเลยเปลี่ยนแค่นิดรอ วินิสซูตนเนียมาครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้างนะโอ,โ,โอ้โหนีก่กมีหลุดมันถึงว่ไม่ถึงต่อเลสตรงโด่มาโดอีเนต,าเตา้าอเนต้ายังไง <c oughs> คิตาโนโรนโดไอเด้อโอ้โหติดคาปูครับอินเอป้าไปโดยิงเลยด้วยอเมซี่ติดบล็อกเดมูมครับซีแมนเปลี่ยนแล้วโอเว่นมีทำหลอก ไม่ได้อเวนลงนะเวลานี้ต้องโอเวนนะจริงๆอ่ะจีบจีนะเป็นลุมกับปลรนะครับเออโอเวนผลิดบะลงหรอปะอเวนโคตรไหวเลยไอคอนอะน่ะไปเบกกับสโค่ะ Surprise, who's taking this corner? Lumrique, middling. The desperate variety. Madrid can counter promptly here. Lum, oh. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it. Oh, that's brilliantly a, a goal. บอ้ลลันทำไรวะโอ้โหสง่งโค้ชเบาเลยลุ้มโอ้ลุ้มไปไม่ได้ครับโอเคครับหมดเวลาการแข่งกันครับ Oh oh. โอ้โหไอคอนผมก็ชนะไปได้ครับสามะตูตตอนหนึ่งครับบาซ่ากับมาลิเอลกาซิโกโคตรมันเลยเ่ะโอเคครับไปดูแรงค์ชิงกันยีงนิดสองเข้ากรอบสิบเลยนะโอดจัด <c oughs> เกมนี้มันเขาก็ไม่เปลี่ยนแผนมาสู้เรานะอุ้ตอยต่อยได้ปวะ 9กาหกแล้วว่าไปอีกเกมครับเจออาร์เซนอลนะเปอลมาดินนี่เอาบ,บอลบอลเลกแล้วฟีดนะเปอลไม่ได้มันต้องเบคเคนอยู่แล้วจังหวะนี้โแต่เมื่อกี้พี่ด้ไปด้เช็คโหดมากนะไปได้เช็คผมอะ สีเว้นเจอหลาแล้วนะโอเคครับสี่สองสองสองูเลเอาหน้าเป้ากับหูไวๆงนั้นเลยวะ่ะจะทันไหมเนี่ยหลังผมเด็กเค้งกับปูโยลุย Ideal for a game of football. The scenes here really are something a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting the, of of Sira, and the levels are rising. characters. Oh, อุ้ยโอ้โหรั่วเลยอะโอ้โหแหลกเฉยเลยครับอุ้ยอะไรอะ่ะโอ้โหงงจัด ทำไมเป็นเงี้ยโอ้โหคนรั่วทำไาว่าเขาปิดเน็ตใส่ผมวะแต่ถ้ามีอีกทีนะชาบเลยครับเห็นไม่น่าใชา่หรอกโอ้ยง่ายเกินโอ้โหโดนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้คาติยานผมโอ้ช็อตนั้นต้องได้แล้วว่าจะได้ไหมล่คาร์ลอดโอ้ยชิบหายละคาร์ตหน้าด้วยโอเคไปเข่นสตีดิกไปครับ ปาลล์ e ปปครับยวนครับเอ้ยโอเคครับลุงมินิเก้สอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ทำเขาประตูตัวเอง ไปดีต่อเลสต่อเลสอีกแล้วยิงเลยด้ว่าโอ้ยโ,โยนครับโอ้โหยัดเขยโยนครับยิงควรยิงจังหวะแรกนะแต่ไม่คิดว่ามันจะได้ไงต่อเลสมไม่ถึง ติเป้ลาอุ้ยไม่ผ่านพอเลอร์ตอเลสมาโยนครับอู๋สองรประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหโยนครับไม่เอาผมไม่กดข้ามครับ <c oughs> อ่อนอ่อนอ่อน หัวร้อนนะนะอยู่แล้วเขาหัวร้อนแล้วนะ,ะครับฝั่งน,น้นลำพาดเขาไนโอ้โหต่อเลตยิ่ง เคลียร์ลุ่มโอเคครับหมดครึ่งแรกครับหมดครึ่งแรกน้ำอยุดสอประตูต่อหนึ่งครับบาร์เซโลนาขึ้นนำมาเซนน์สองประตูต่อหนึ่งครับดูนดูอะไรเอดูนี่ดูนี่ Hey, yeah, came game is good, but the ball is small, only but a lot of ...at half-time, largely satisfied with where they are. After half, which has certainly had its moments, has been lit up with some flair... They can play. ...in their oh no? favor at the break. Two goals to one. So, we're just settling back into this second half. Rafael layout. And here's Eto'o. ายครับตีวีโอ้ยไปไม่ได้ครับลุมมิดกเก้ตีวีไปเลยโยนครับโอ้โหิกสวยมากเบอร์ลิงแฮมไปต่อไปครับโยนครับโยนครับโอ้โห ติดมาดินี่ครับเฮ้ยโอเคคาสิยาบไปไม่ถึงครับไม่ถึงต่อเลสเอาไปเดียไปเดี๋ยโอ้ยลมอินเก้ไปไม่ได้ Ok Ui, chụp hại đã Ok Khả đi bay Mày thì Zoom Ừ Ok Bài This is a great approach to help the opponent win and again. Well, the question now is whether they can sustain it. To are him to intercept that. The chance hit a counter. No, that's been intercepted. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. หนึ่งสองอืมบันทูผ่านแล้วหลุดตำแหน่งจผ่านแล้วเ oh, ขี่ยดีครับวีเรน่าโอ้ย oh, เอ้ยยังไงยังไงยังไงไม่ได้เล่นไม่ได้ครับ no, ต่อเล่นยิงโอ้โหยิงไปไหนครับเหนื่อยหมดแล้วอ่ะคนหนึ่งมิสซี่รวมนิงโญนะมิสซี่นะวิสตีวิวก็อนินเตตามะของบอลอิเนเตากับสักโคละโดฟอรลันเลย

เอาหมดเวลาครับโอ้โหเอาชนะไปได้ตอประตูวครับบาร์เซโลนาบุกเอาชนะอาร์เซนอลไปได้นี่ยขำได้ให้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่ชอบพ้นหมัดแล้วไอคอนเน่ยเกมเราเหนือว่าครับไอเกมเราไปลองเปร์เซนต์เดียวแต่โอกาสจบเดียวว่าโอเคครับคืนดิวิชั่นต่อเป็นที่เรียบร้อยครับ จะเป็ดตายดิวชั่นหนึ่งกันต่อโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ